สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงนะคะ ของทุกวันเกิดเลย ในวันที่ 10 สิงหาคม 2564 นะคะ ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดนะคะเชิญชวนทุกท่าน <laughs> เชิญชวนทุกท่าน กดไลค์กด กระดิ่งนะคะ กดติดตามนะ ไว้เพื่อการแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปนะ คุณจะได้เห็นการแจ้งเตือนแล้วก็กดดูได้เมื่อไหร่ก็ได้นะที่คุณจะกดดูนะคะ มันจะมีการแจ้งเตือนไป คุณจะได้ไม่ต้องไปแบบไปหาใน YouTube เอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนวันใหม่มาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะมันจะได้แจ้งเตือนไปแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้บ้างนะคะนะ เราก็จะได้เป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กดแชร์เนาะนะคะ มาเริ่มดูให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขอสับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะ ขอให้ไพ่ออกมาดีๆ แล้วมี energy ที่ดีๆนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ขอ3ใบนะคะ ใบแรก8ดาบมาเลยอะ่ะ ใบที่2 4เหรียญนะคะ ใบที่3 King อ้าว Queen ค่ะโทษที Queen ดาบนะคะ มาดูกัน เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นั้นในวันที่10นี้นะคะ มีเรื่องความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายใจเท่าไหร่เนาะนะคะ หรือว่าอึดอัดนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มาพบกับเรื่องเงินที่แบบว่ามันจะต้องแบบกระเบียดกระเสียนใช้แล้วนะ ตอนนี้ต้องรัดเข็มขัดเยอะๆนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณจะต้องเอาตัวเองออกมาจากคนหมู่มากนะคะ หรือว่าไม่เข้าไม่ไปที่คนเยอะๆไม่ไปที่ชุมชนนะคะ ประมาณนี้นะคะนะไม่เรื่องเงินก็เรื่องแบบกักบริเวณนะคะ หรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณไม่ค่อยอยากออกไปพบเจอผู้คนก็ได้นะคะ กักตัวกักใจตัวเองนะคะนะ แล้วก็ในส่วนของ ราชินีถือดาบเนี่ยนะคะ ต้องบอกนิดนึงว่าคุณต้องไม่เข้าประทะกับผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมากกว่าที่เป็นผู้หญิงนะคะนะ หรือว่าผู้ชายก็ได้นะ แต่จริงๆเนี่ย หญิงหรือชายก็ได้แหละนะคะ แต่ว่าขอให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจมากกว่าคุณวุฒิมากกว่าวัยวุฒิมากกว่าตำแหน่งสูงกว่าอย่างเงี้ยไม่ต้องปะทะเลยนะคะนะเพราะเขาพร้อมฟาดฟันคุณนะคะ ถ้าไม่เข้าไปปะทะก็ไม่มีปัญหานะคะ หรือในหนึ่งตัวคุณเองนะคะ ตอนนี้อารมณ์แบบ เห็นฉันนิ่งๆเนี่ยฉันพร้อมไฟมากใครอย่าได้เข้ามาแตะฉันฟาดทันทีประมาณนี้นะคะต้องระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าไหนจะเครียดไหนจะอะไรเนาะนะคะประมาณนี้นะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์1ใบเขาบอกว่าคุณอยู่แบบนี้ไม่นานค่ะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเพราะนั้นขอให้ตั้งสติใจเย็นๆอยู่นิ่งๆไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวมันจะคลี่คลายนะคะต่อไปนะคะไปที่คนวันจันทร์บ้างนะคะวันที่10นะ คนวันจันทร์3ใบนะคะ Hermit ออกมานะ The World ออกมานะคะ แล้วก็9ดาบแหม9ดาบมาทำไมจะดีอยู่แล้วเชียว <laughs> คนวันจันทร์เขาบอกว่าคุณอาจจะต้องมีเรื่องของการที่แบบว่าค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหรือว่ามีการที่แบบว่าปลีกวิเวกก็ได้นะคะหรือตอนนี้สนใจในเรื่องของธรรมะธรรมชาติใดๆนะคะนะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนก็ได้นะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะนะ แล้วก็ในส่วนของThe World เนี่ยเขาก็บอกว่ามีโชคดีนะคะเทวดาอวยชัยให้พรถ้าคุณสวดมนต์เนี่ยมันจะดีมากนะเพราะว่าตอนนี้เทวดาเขารออยู่นะคะนะสวดมนต์จะเป็นสีแก่ตัวมากๆนะคะเป็นเดชเป็นสีให้คุณมากๆนะคะแล้วก็ในส่วนของ The World เนี่ยยังบอกถึงเรื่องความอุดมสมบูรณ์ใดๆนะคะถ้าตอนนี้เนี่ยคุณยังไปไหนไม่ได้จะบอกนิดนึงว่าคุณไม่ต้องเครียดหรอกนะคะเพราะคุณจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยใน safe zone นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้มันบอกว่าคุณเครียดกังวลนะคะกังวลไปเองนะเกิดจากความวิตกจริตคิดมากปวดหัวปวด ขมับปวดประสาทนะคะอาจจะออกไปไหนไม่ได้ประมาณนี้นะไม่ต้องเครียดนะคะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันจันทร์1ใบ นี่ไงกงล้อออกมาอย่างนี้นะคะกงล้อโชคชะตาออกมาอย่างนี้หมายความว่าชีวิตมันจะพลิกผันนะจากถ้าคุณวันนี้คุณไม่ดีเท่าไหร่วันพรุ่งนี้มันจะดีแล้วนะคะนะมันจะพลิกแบบยังไงอะ พลิกฝ่ามืออะพลิกฟึบขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะค่อยๆพลิกแบบ slow motion ก็ได้ <laughs> แต่ละคนไม่เหมือนกันนะก็คือว่า จากร้ายจะกลายเป็นดีนะคะไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลไปแล้วนะคะนะชะตาชีวิตจะพลิกผันแล้วเด้อนะคะขอให้เป็นวันที่ ผ่านไปด้วยความดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อไปวันอังคารบ้างนะ3ใบนะคะ The Empress นะคะตอนนี้วันอังคารเขาปังมากเลยนะดิฉันดูมาเนี่ยหลายวันแล้วที่เขาปังแบบนี้นะคะนางพญาตลอดนะคะ นางพญานายพญาตลอด แล้วก็2ไม้เท้านะคะก็ดีอีกนะใบทุตท้าโอ้โห <laughs> แล้วก็ ราชินีถือเหรียญนะคะใบแรกนะมาดูกันนะเขาบอกช่วงนี้นะวันที่10เนี่ยนะหรือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในระดับที่แบบว่า สบายนะคะนะมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะเลือกสวนไร่นาการเกษตรหรือการกระทำเกี่ยวกับธรรมชาติใดๆดีหมดนะคะแม่และเด็กดีนะคะนะผลิตภัณฑ์ต่างๆใดๆที่คุณลงทุนทำหรือว่า ธุรกิจของคุณนะคะนะการงานหรือว่า ไม่มนุษย์เงินเดือนก็ยังดีเลยพูดตรงๆนะคนที่ได้ไพ่ The Empress อย่างนี้นะคะนะที่ผ่านมานะหรือว่าในวันที่10นี่แหละนะนั่งนั่งนอนๆนะแบบชิวๆนะ <laughs> กลุ่มอำนาจ <laughs> ประมาณนี้ นะคะเรื่องของสองไม้เท้าก็คือการงานการต่างประเทศข่าวทางไกลดีจะได้รับผลดีข่าวดีนะคะส่วนควีนเหรียญเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังเรื่องของการจับจ่ายนิดนึงนะคุณอาจจะต้องจับจ่ายอะไรที่มันเป็นเงินเป็นก้อนนะคะหรือว่าต้อง ซื้อของที่มันมีมาตรฐานสูงอะไรอย่างเงี้ยนะให้ความสะดวกสบายกับคุณหรือว่ามันจำเป็นต้องซื้อมันจำเป็นต้องจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็คงมีสภาพคล่องทางการเงินที่สามารถจ่ายได้ค่ะนะคะก็คือต้องจ่ายก็ระวังเรื่องการจับจ่ายก็แล้วกันอาจจะมีเรื่องของการต้องจ่ายอะไรอะไรออกไปบ้างนะคะ มาดูไพ่ทักพิเศษกันค่ะ มีเรื่องของ King Cup เข้ามานะคะก็อาจจะมีคนรักช่วยเหลือหรือว่ามี เรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีนะคะดีเลิศประเสริฐศรีนะคะอาจจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือเข้ามาให้โชคลาภก็ได้นะคะนะหรืออีกในหนึ่งนะคะเขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับยานพาหนะ นะคะคุณจะต้องทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะของคุณในวันที่10นี้นะคะเรื่องของการจ่ายก็อาจจะเป็นการแต่งเสริมเติมสวยให้เขาก็ได้เป็นไปได้นะคะประมาณนี้นะโอเคค่ะไปต่อที่คนวันพุธเลย คนวันพุธนะคะThe Wheel of Fortune ออกมานะคะ5ดาบออกมานะคะ แล้วก็1ถ้วยออกมานะเขาบอกว่าคนวันพุธนะคะถ้าที่ผ่านมาไม่ดีมันก็จะดีแล้วนะกับตาลปัตรนะคะหรืออาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธนสารสมบัติอสังหาริมทรัพย์ที่ดินใดๆนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการเงินการที่ดินนะคะมันอาจจะเรียกว่าอะไรอาจได้รับโชคเป็นมรดกก็ได้นะคะ ถ้าดูโดยรวม3ใบนี้มันจะมีอุปสรรคนิดหน่อยนะคะแต่ว่าคุณน่าจะแบบว่าฝ่าฟันมันไปได้ค่อยๆคิดค่อยๆทำไม่ต้องหน่อยนะคะประมาณนี้นะหรือถ้าดูอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าดวงกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะถ้าที่ผ่านมามันไม่ดีมันแย่ก็กำลังจะดีขึ้นนะคะอาจจะมีอุปสรรคนิดหน่อยหรืออาจจะต้องแบบไปเคลียร์อะไรนิดหน่อยนะคะต้องไปเคลียร์หรือว่าทำอะไรแทนใครนิดหน่อยแต่ว่าคุณทำไปเถอะนะเพราะว่าคุณกำลังจะได้โชคได้ลาภนะคะหรือว่าอาจจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะคะนะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพุธค่ะ นี่ไงจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะคะนะมีความสมหวังเกิดขึ้นนะคะดีทุกอย่างเลยนะคะแต่ถ้าอะไรที่มันเป็นอุปสรรคหรือภาระก็ให้ฝ่าฟันมันไปนะคะนิ่งๆทำไปเถอะไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีเรื่องที่ดีกว่าเข้ามาอยู่แล้วนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสขอ3ใบ ใบนี้ออกมาวันพฤหัสอยากออกมาเลยค่ะ ใบที่2นะคะเป็น4ไม้เท้านะคะ ใบที่3เป็น4ดาบนะคะเขาบอกว่าตอนนี้คนวันพฤหัสนะคะก็ยังมีความมั่นคงดีในระดับหนึ่งแหละเนาะแต่ว่านอนคิดอะไรไปก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ <laughs> นะคะตอนนี้คิดอะไรได้คือยังทำไม่ได้นะหรือว่ามันมีโอกาสทำได้น้อยนะคะมากคิด7ทำได้1อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะหรือว่ายังแค่คิดอยู่ยังทำอะไรไม่ได้มากนะคะหรือว่ามีจินตนาการเกี่ยวกับ โครงงานที่จะทำโครงการที่จะสร้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังคิดได้นะคะก็ยังถ้าคิดแล้วมีความสุขคิดไปเลยไม่เป็นไรนะคะแต่เรื่องของการงานนะคะบ้านช่องบ้านเรือนหรือว่าความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ดีนะคะมีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีสี่ดาบเข้ามาให้ระวังเรื่องของอาการเจ็บป่วยหรือการต้องหยุดพักนิ่งๆสักพักสักระยะหนึ่งก่อนนะคะนะขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพฤหัส1ใบค่ะ อุปสรรคและรับหน้าเสือนะคะไพ่ใบนี้ออกมาก็ให้ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆทำไปแล้วกันไม่ต้องนอยไม่ต้องน้อยใจนะคะนะตอนนี้นะคะทำอะไรไม่ค่อยได้ยังจะมาทิ้งให้ฉันทำอีกอะไรประมาณนี้นะอาจจะมีน้อยใจบ้างนะคะหรือว่ามันมีอุปสรรคเข้ามาคุณนั่นแหละเป็นผู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้แต่เพียงผู้เดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครช่วยเลยบางทีก็ทำเพียงลำพังอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีน้อยบ้างอะไรบ้างแต่ว่าค่อยๆทำไปมันจะสำเร็จนะคะนะโอเคนะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์นะคะ สำหรับคนวันศุกร์3ใบค่ะนะคะออกมาเป็น Justice นะคะ The Moon นะคะ โอ้ยประภาคารอย่างนี้นะคะ คุณคนวันศุกร์ต้องระวังเรื่องของ คดีความนะคะอุบัติเหตุนะคะการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักแจ้งตำรวจนะคะแล้วก็ฝันที่ไม่ดีนะคะหรือว่า ลางบอกเหตุนะคะลางร้ายลางบอกเหตุนะคะหรือว่า อีกในหนึ่งก็คือ คิดมากไปเองนะคะนะคะอาจจะมีเรื่องของ เรียกว่าอะไรอ่ะตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วนะคะคุณอาจจะอันนี้ที่ไม่ดีพูดไปเนี่ยนะคะมันอาจจะแบบว่าดีครึ่งไม่ดีครึ่งก็ได้นะอาจจะเป็นแบบว่าถ้ามองเป็นเรื่องการงานคุณมั่นคงนะคะมั่นคงอยู่นะคะ Justice เนี่ยยังมั่นคงหรือเติบโตได้อีกงานข้าราชการเด่นนะคะนะแต่คุณอาจจะมีเรื่องของความกังวลอะไรก็แล้วแต่ที่ดิฉันไม่ทราบว่าอันนั้นคืออะไรนะคะหรือมีเรื่องของฝันร้ายนะคะนะประมาณนี้นะคะมันจะมีอาจจะมีเรื่องของความปุบปับฉับพลันที่ทำให้คุณตกอกตกใจเกิดขึ้นนะคะอย่างรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวก็ได้ในวันที่10นี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะบางคนเนี่ยดีครึ่งร้ายครึ่งบางคนก็แบบว่า รวมเป็นเรื่องเดียวมัดรวมกันแล้วคือไม่ดีนะคะนะประมาณนี้เป็นได้นะคะหรือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะแบบว่า คิดกังวลเกินไปหรือฝันบอกเหตุแล้วมันจะเกิดเรื่องตกอกตกใจตามมาทีหลังก็ได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันศุกร์นะคะ1ใบนะ เขาบอกว่าเรื่องการงานยังมั่นคงหรือว่าเขาบอกว่าเรื่องงานเด่นนะคะการงานยังดีอยู่นะคะนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของที่เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่ามีผู้ใหญ่นะคะอาจจะให้ความช่วยเหลือหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคุณก็ได้ถ้าคุณลำบากอะไรขึ้นมาจริงๆนะคะคุณวันศุกร์นะอาจจะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือนะคะนะขอให้ดีนะขอให้แบบว่ามันจบเร็วแล้วมันก็เป็นเรื่องดีขอให้มันกลับกลายเป็นดีนะคะ คนวันเสาร์บ้างนะ3ใบค่ะ ออกมาเป็นเดทนะวันเสาร์นะคะ ออกมาเป็นไพ่พระนะคะ ออกมาเป็น7ดาบนะคะคนวันเสาร์ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าไพ่เดทเนี่ยคุณอาจจะต้อง จบกับอะไรบางอย่างนะคะเพื่อเริ่มต้นใหม่กับอะไรบางอย่างนะคะหรือว่าที่ผ่านมาจบไปนานแล้วนะคะใครมีปัญหา อะไรไปแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยวมันจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วนะคะหรืออีกในหนึ่งตัวคุณเองอาจจะได้รับ อุบัติเหตุก็ได้เจ็บป่วยก็ได้นะคะนะประมาณนี้นะคะหรือมีข่าว คนเจ็บคนจากก็ได้นะคะหรือว่าต้องไปหาหมอไปโรงพยาบาลนะคะเกี่ยวข้องกับ พวกเหล่านี้สิ่งเหล่านี้นะคะนะ ไปทำบุญลงศพก็ได้นะเพราะว่ามันใบต่อไปเป็นไพ่พระถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากที่จะแบบว่า เกิดเรื่องร้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยไปแก้เคล็ดโดยการไปทำบุญลงศพแต่เช้ามืดเลยก็ได้นะคะที่ไหนเขาเปิดนะอย่างนี้ก็แล้วมันก็จะแล้วกันไปเลยนะคะนะคะ แต่ว่าใบถัดไปเนี่ยเป็นไพ่พระดิฉันก็ยังบอกว่าคุณน่ะ จะเหมือนกับว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะในวันที่10นะยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะคิดว่า ยังปลอดภัยดีนะคะแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่ามีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์นะคะอีกในหนึ่งนะคะแล้วก็มีเรื่องของเจ็ดดาบต้องระวังเรื่องของสินทรัพย์สินสูญหายหรือสูญเสียของรักด้วยนะคะนะหรือว่าเรื่องของ การเดินทางนะคะ มันจะไม่ค่อยราบรื่นนะคะประมาณนี้นะคนวันเสาร์นะคะหรือว่าการส่งออกนะคะนำเข้าก็ไม่ค่อยราบรื่นนะคะนะแล้วก็ให้ระวังเรื่องของความลับใดๆก็จะไม่ค่อยดีนะคะนะ มองว่าอะไรได้อีกล่ะ แต่มันยังดีมันมีไพ่พระออกมาใบหนึ่งนะคะดิฉันก็จะมองว่ามันแคล้วคลาดแล้วกันเนาะนะคะขอให้มันแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยกันทุกคนนะคะขอไพ่ทักพิเศษเลยดีกว่า ไพ่พระออกมาอย่างนี้นะคะคุณต้องสวดมนต์ไหว้พระนิดนึงนะต้องพึ่งเรื่องของเรียกว่าอะไรเจ้าที่เจ้าทางไหว้เจ้าที่ก็ได้นะคะสวดมนต์หนักๆก็ได้นะคะปฏิบัติธรรมก็ดีนะคะไพ่พระออกมาถึง2ใบนะคะนะเป็นไพ่ทักเตือนซะ1ใบนะคะหรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าให้คุณเก็บเนื้อเก็บตัวค่ะนะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ นะ ปลีกวิเวกไปเลยนะคะ ประมาณนี้ สวดมนต์นะคะ กับเก็บเนื้อเก็บตัวดีที่สุดนะคะ คนวันเสาร์นะในวันที่10นะคะ พยายามอย่าแว้นนะ <laughs> อย่าออกไปแว้นไหนนะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะนะคะ ทั้ง10ทั้ง7วันเกิดนะคะ ฉันก็ขอให้ทุกคนนะมีวันที่ดีนะคะ ท่านใดที่แบบว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ท่านใดที่ ได้ไพ่ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยดิฉันก็จะขอแก้เคล็ดให้นะคะเนาะ เป็นตัวที่The Wheel of Fortune ก็แล้วกันเนาะเป็นตัวนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีชะตาที่พลิกจากร้ายกลายเป็นดีนะคะมา The World อีกใบหนึ่งก็แล้วกันนะ ขอให้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะนะ แล้วก็อยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัยนะคะปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ The Sun ดวงแข็งๆประมาณนี้เลยนะคะวันนี้จบแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ